ສະບາຍດີ สวัสดี 你好 မင်္ဂလာပါ มื้อนี้เราสิมาเอ่อซอกร้านตัดผม ผมยาวละสิมาส่งหมู่ไปตัดผม แต่บ่รู้ร้านน่ะอยู่ทางใด ก็มาอยู่ตลอดอยู่แต่ว่าลืมบ่จื่อทางมันปานใด อันท่อที่เราเห็นนี่จะเป็นท่อน้ำประปาเนาะ เขากำลังเอามาใส่ ฝนมันตกเด้ทางก็เลยเจื้อะ อันนี้เป็นทางเส้นที่แบบว่าพอจะใหญ่อยู่ <laughs> อยู่อันในอันโตบ้านพม่านี่นะ บ้านพม่าหรือว่าสลัมพม่านี่ ค่อยเบิ่งค่อยไปนำกันเนาะทุกคน ว่ามันจะมีหยังแด่นะอยู่บ้านของเขานะ เราก็ขี่รถอยู่เนาะตอนนี้จะไปอันซอกร้านตัดผม บ้านพม่านี่ก็ถือว่าเป็นบ้านใหญ่อยู่เดะ หลายอยู่เดะ คนอาศัยอยู่ในนี้ก็หลาย แต่ว่าเรือนของเขาเจ้าเป็นเพียงแต่เขาเจ้ามาเฮ็ดหลบอาศัยอยู่เนาะ เขาบ่ได้เฮ็ดยิ่งใหญ่อลังการเนาะ เขามาเฮ็ดแบบว่ามาหาเงินหาคำนะ ได้เงินแล้วเขาก็กลับประเทศเขาจั่งซั้นซื่อ ก็จะมีร้านขายของกินสุกแล้วก็อ่าอิหยังเกาะขายเครื่องทั่วไป ขายเครื่องใช้ทั่วไปหั้นนะ ฝาเรือนเขาเจ้าเฮ็ดส่วนหลายแม่นจะเอาอันเป็นแม่นหยังแป้นอัดวะนี่ เขาว่าแป้นอัดวะ เอาแป้นอัดมาใส่พอกันแดดกันฝนชั่วคราวซื่อ เขาบ่ได้เฮ็ดยิ่งใหญ่อลังการเนาะ เพราะว่าเขาบ่ได้อยู่ถาวร เพียงแต่ว่าเขาออกไปแล้วก็คนอื่นจะมาอยู่ต่อนะ ช่วยแล้วหัวเอ่ออีกอย่างแล้วก็ต้องระวังเด้ เพราะว่าอยู่แถวนี้เขตนี้นะเขาเจ้าจะนิยมขี่เป็นรถไฟฟ้านะ มันบ่ค่อยจะมีเสียงอะ รถที่เราขี่เดี๋ยวนี้ก็รถไฟฟ้าคือกัน อันนี้เต็ม เอาร้านนี้ก็ได้ อันนี้เนาะอันนี้จะเป็นนายช่างคนพม่าเนาะ ส่วนคนที่ตัดอยู่ก็เป็นคนพม่า น่าจะเป็นคนจีนเนาะข้อยก็บ่รู้จัก
นี่ ร้านตัดผม
ส่วนราคาตัดผมแม่น อ่าหัวหนึ่งแม่นซาวหยวนเนาะหรือประมาณร้อยบาท ถ้าเป็นอยู่บ้านเราก็ประมาณสิบห้าพันกีบหรือว่าห้าสิบบาท ที่ตัดหั้นนะ ส่วนหลายก็จะประมาณนั้น แต่ว่าอยู่ในนี้แม่นซาวหยวนหรือว่าร้อยบาท เดี๋ยวสิพาเบิ่งอ่าบรรยากาศรอบๆร้านเนี่ยในช่วงที่รอคิวท่าคิวเนาะตัดผมอะนะเพราะว่าร้านเทิงก็เต็ม
นี่ บรรยากาศรอบๆของห้าง
อยู่พี่ร้านตัดผมก็ถือว่าคนหลายอีหลีม่วนอีหลีนะช่วงแลงๆนี่ไปต้องต่อคิวกันนะ เพราะว่าถ้าเป็นโตอยู่ในเขต เอ่อเขตเศรษฐกิจหั้นโตของจีนหั้นมันจะแพงเนาะหัวหนึ่งประมาณร้อยห้าสิบหยวนหรือว่าร้อยหยวนหาร้อยห้าสิบหยวนพู้นแหละ หรือประมาณห้าร้อยบาทขึ้นไปหั้นนะ
อันนี้ก็ร้านตัดผมแต่เป็น
อันนี้ก็ร้านตัดผมคือกันแต่เป็นของผู้หญิงเนาะนี่ตัดผมยืดผม หญิงก็ตัดชายก็ตัดอยู่เขตนี้เพราะว่าเราเป็นคนเงินเดือนน้อยเนาะ ก็เลยมาอาศัยตัดอยู่
แบบนี้เป็นร้านอิหยังวะ
แถวนี้เอาถือว่าถูกแล้ว
อ่านบ่ออกเนาะ
ซาวหยวนน่ะแถวแถวนี้ก็ซาวหยวนหรือว่าร้อยบาทน่ะ
อันนั้นเป็นร้านขายยา ขายเหล็กบวกที่เราเห็นนะ <coughs> ก็จะมีแต่เท่านี้เนาะ อันนี้จะเป็นเอ่ออิหยังก็ อัน <coughs> เพื่อนเขาเจ้าเนาะเขาจะเขียนแบบนี้ใส่นะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบๆแถวนี้เนาะ อันนี้ อืม เป็น ขายเกี่ยวกับอุปกรณ์ไอที แบบว่าสายฟังหูบ่ของเกี่ยวกับพวก ไอทีนะ อันนี้เป็นร้านขายเครื่องทั่วไป อันนั้นก็เป็นร้านซ่อมแปลงรถ เดี๋ยวขอจบคลิปไว้เพียงแต่เท่านี้เนาะ